ร่มเย็นเป็นสุขนะคะให้กับพวกเราลูกแก้วนี้เมื่อมังกรทานเข้าไปนะคะ สามารถที่จะพ่นไฟก็ได้พ่นน้ำก็ได้นะคะ หรือว่าจะบันดาลโดนให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลต่างๆนะอันนี้ก็คือมังกรเปรียบคนไทยก็เหมือนพญานาคนั่นเองนะ
ค่ะ
อันนี้เป็นขบวนมังกรทองเจ้าพ่อแก้วนะคะล้วนแต่เป็นลูกหลานชาวอำเภอบางมูลนากทั้งสิ้นเลยค่ะ
ใช่นะ สวยมาก เห็นภาพนี้สวยงามแบบนี้พี่น้องคะ ปรบมือให้กำลังใจผู้การแสดงด้วยค่ะ แหมวันนี้ ต้องขอขอบคุณนะคะคณะ กรรมการจัดงานเจ้าพ่อแก้วทุกท่านนะคะทำให้พวกเราดีมองแล้วรู้สึกชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบได้รับ ความเป็น ศิลปะนะคะต่างๆนะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความสุขกับการรับชมแล้วก็ได้รับพรด้วย
ถูกต้องเลยนะคะ เราจะเห็นไหมคะตอนนี้ หัวขบวนถึงบริเวณสี่แยกร้านวิไลพันธ์แล้วนะค่อยๆขยับไปเรื่อยๆนะคะขึ้นเหนือไปตลอดอย่างที่เบิร์ตกล่าวรายงานไปเมื่อสักครู่นี้เลย่นะขบวนจะขึ้นเหนือไปตลอดและสุดเหนือตลาดจะล่องใต้ลงนะคะ
อ๋อ ใช่ใช ได้ค่ะ นี่แหละทุกท่าน ได้รับชมแล้วก็ได้รับความรู้ด้วยนะคะหนูๆน้องๆได้รับชมได้รับความรู้ด้วย
ปีนี้คณะกรรมการไม่เร่งขบวนปล่อยให้แห่ไปเรื่อยๆเลย
ไปเรื่อยๆเลย
นะคะไม่เร่งเลยนะคะให้ ทั่วถึงพ่อแม่พี่น้องไปอำนวยอวยพรให้ทุกบ้านเรือนร้านค้านะวันนี้แห่กันแบบเต็มที่เลยทีเดียวนะ
ค่ะ
ภาคเช้านะคะจะสิ้นสุดลงในเวลาประมาณ 12 นาฬิกาหรือว่าเที่ยงตรงนะภาคบ่ายจะเริ่มขึ้นในเวลา 12 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ
ค่ะก็อย่าลืมนะคะชมให้กำลังใจกันได้
เรา จะเห็นการแสดงแบบนี้ทุกสี่แยกเลยค่ะ
ค่ะใช่
ทุกสี่แยกนะคะ การแสดงทุกสี่แยกเนี่ยทุกท่านเนี่ยจะสังเกตได้ว่าเอ๊ะทำไมถึงต้องแสดงตามแยกเป็นเพราะว่าสี่แยกเนี่ยมันกว้างใหญ่ใช่ไหมจริงๆแล้ว มันมีความเชื่ออยู่ว่า
ค่ะ
การแสดงสี่แยกเนี่ยเป็นการแสดงเพื่อเปิดรับโชคลาภต่างๆเปิดรับความมงคลนะคะและอีกสำคัญหนึ่งขจัดปัดเป่าสิ่งอัปมงคลไปพร้อมๆกันด้วยนะคะเป็นการลักษณะ
อ๋อ
แห่เจ้ารอบเมืองนั่นเองนะคะ
ค่ะ
เพื่อให้ปกปักรักษาคุ้มครองพวกเราชาวอำเภอบางนาคให้ร่มเย็นเป็นสุขนั่นเองค่ะ
ค่ะ เราจะมองเห็นนะคะเรื่องของความสวยงามความอลังการความหมายต่างๆนะคะเป็นสิริมงคลทุกอย่างเลยนะคะดังวันนี้ทุกคนที่ได้เข้าร่วมชมพิธีการเปิดงานสืบสานประเพณีแห่เจ้าพ่อแก้วนั้นส่งความสุขเฮงๆรวยๆให้กับทุกคนค่ะ ค่ะและตอนนี้ทุกท่านได้รับชมทางด้านหน้าโดยเฉพาะท่าน ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรและท่านสส แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสามารถรับชมในเพจท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรกันได้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรคนที่58นะคะ กดไลค์กดแชร์ได้ตอนนี้ดูรับชมได้ มีการถ่ายทอดสดด้วยนะคะ
ในทุกๆปีนะคะเราจะมีการแสดงของโรงเรียนต่างๆด้วยนะคะในทุกๆปีเนี่ยประเพณีแห่เจ้าพ่อแก้วจะมีขบวนถึง39
ค่ะ